บริเวณด้านหลังดิฉันนี้นะคะ เป็นการแข่งขันทำเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามความคิดเห็นจากท่านกรรมการว่า รสชาติของสมุนไพรเป็นอย่างไรบ้าง
รสชาติสมุนไพรนะคะ ถ้าเกิดเป็นสมุนไพรที่มาจากธรรมชาติล้วนๆ จะไม่มีส่วนผสมจะอร่อยแบบธรรมชาตินะคะ แต่บางชนิดผสมน้ำผึ้งด้วย มันก็จะอร่อยหอมหวาน หรือผสมผลไม้ที่มีรสหวาน ก็ทดแทนน้ำตาลได้นะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วอร่อยทุกอำเภอเลยค่ะ
รสชาติกลมกล่อมเหมือนกันหมดเลย
กลมกล่อมทุกอำเภอค่ะ กรรมการหนักใจนะคะ เพราะว่าแต่ละอำเภอทุ่มทุนสร้างแล้วก็ตั้งใจมากในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมการแข่งขันทำกล้วยฉาบนะคะ ซึ่งบริเวณด้านหน้าของที่ดิฉันยืนนี้เป็นกระบวนการทำกล้วยฉาบค่ะ เดี๋ยวเราไปสอบถามจาก กลุ่มอาชีพกันดีกว่าค่ะว่าเขามีกระบวนการทำอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะ จากอำเภออะไรคะ
อำเภอสามไทรค่ะ
อำเภอสามชัย ในการทำกระบวนการทำกล้วยฉาบนี้ใช้กระบวนการยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
เราต้องมีการเตรียมอุปกรณ์อย่างไรบ้างคะ
เตรียมน้ำใส่เกลือค่ะเกลือไอโอดีนค่ะ เตรียมน้ำใส่เกลือไอโอดีนค่ะแช่ให้กล้วยไม่ไม่ไม่ดำค่ะ
อ๋อ มันจะทำให้กล้วยไม่ดำค่ะ ปกติทอดนี้ใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณสิบนาทีค่ะ
สิบนาทีคือกล้วยพอดีกรอบ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ